สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PMTECH Channel นะครับ มาพบกับออเดียวนะครับ อาจารย์สุพรรณชัย เรืองทองนะครับ อาจารย์ประจำแผนกวิชาการบัญชีนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนในเรื่องของการคำนวณโบนัสนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นะในเรื่องของการคำนวณโบนัสนะครับ เดี๋ยวนักเรียนนักศึกษานะครับมาดูกันนะครับว่าการคำนวณโบนัสเนี่ยนะครับมีการคำนวณทั้งหมดกี่วิธีนะครับ แล้วก็แต่ละวิธีเนี่ยมีการคำนวณแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูโจทย์ตัวอย่างกันดีกว่านะครับ โจทย์บอกว่าบริษัทมานะชัยจำกัดมีกำไรสุทธิก่อนหักโบนัสและภาษีเงินได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท บริษัทนะครับมีนโยบายให้โบนัสพนักงานในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยสมมุติอัตราภาษีเงินได้เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามารู้กันก่อนนะครับว่าตัว B และตัว T เนี่ยนะครับจะแทนค่าอะไรนะครับ เราจะสมมุติให้ B เนี่ยนะครับแทนโบนัสนะครับ ส่วน T นะครับเราจะให้แทนภาษีเงินได้นะครับ B เนี่ยก็จะย่อมาจากโบนัสนะครับโดยตรงเลยนะครับ ส่วน T นะครับก็คือย่อมาจาก tax นะครับ ซึ่งแปลว่าภาษีนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าวิธีที่หนึ่งเนี่ยนะครับคือวิธีอะไรหนึ่งเลยคือเราจะคิดโบนัสเป็นอัตราร้อยละจากกำไรสุทธิก่อนหักโบนัสและภาษีนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรกันครับนักเรียนนะครับ สูตรในการคำนวณโบนัสนะครับจะเท่ากับกำไรสุทธิคูณด้วยอัตราโบนัสนะครับ ซึ่งเราไปดูโจทย์กันครับว่าโจทย์เนี่ยให้กำไรสุทธิมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโจทย์เนี่ยให้กำไรสุทธิมาทั้งหมด เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราแทนค่าครับนำ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับมาคูณอัตราโบนัสนะครับ ซึ่งอัตราโบนัสเนี่ยนะครับโจทย์เนี่ยให้มาเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะเอา เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับซึ่งเป็นกำไรสุทธินะครับมาคูณ ยี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะทราบแล้วนะครับว่าโบนัสของข้อนี้นะครับวิธีที่หนึ่งจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโอเคนะครับ ต่อมาเมื่อเราคำนวณโบนัสได้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะคำนวณภาษีเงินได้นะครับ ทีนี้ภาษีเงินได้นะครับเขามีสูตรอยู่ว่ากำไรสุทธินะครับลบโบนัสและคูณด้วยอัตราภาษี เพราะนั้นนักเรียนแทนค่าสูตรครับ ซึ่งนักเรียนรู้อยู่แล้วว่ากำไรสุทธิเนี่ยโจทย์กำหนดมาให้เท่าไหร่ก็คือ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทถูกต้องไหมครับ ทีนี้พอเราได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทแล้วเนี่ยเราจะต้องนำไปลบกับโบนัสนะครับ ซึ่งโบนัสนะครับเราคำนวณได้เมื่อสักครู่นี้ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เรานำ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยมาลบจากกำไรสุทธิออก เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ เราจะนำไปคูณอัตราภาษี ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้เท่าไหร่ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากโจทย์ด้านบนนะครับ คูณออกมาได้แล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ อันนี้ก็จะสรุปได้ง่ายๆ คือว่าวิธีที่หนึ่งนะครับ โบนัสของเราก็จะได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น และภาษีเงินได้เราคำนวณออกมาได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนั่นเองครับ ต่อมานะครับเรามาดูวิธีที่สองกันบ้างนะครับ เราจะใช้โจทย์เดิมนะครับในการคำนวณทุกวิธีนะครับ ซึ่งวิธีที่สองนะครับโจทย์ให้อะไรมานะครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับคิดโบนัสเป็นอัตราร้อยละจากกำไรสุทธิหลังหักโบนัสแต่ก่อนหักภาษี ทีนี้เรามาดูครับความแตกต่างการคำนวณเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ สูตรนะครับโบนัสเราจะคำนวณโบนัสก่อนนะครับ ซึ่งโบนัสเนี่ยนะครับจะเท่ากับกำไรสุทธิลบโบนัสและคูณด้วยอัตราโบนัสนะครับ ซึ่งเราจะแทนค่าสูตรได้ดังนี้ครับนักเรียน นะครับจากโจทย์เดิมเลยนะครับกำไรสุทธิเนี่ยโจทย์ให้มาเท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เราก็มาแทนค่าสูตรใส่ไปในวงเล็บนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ลบโบนัส ซึ่งโบนัสเนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับว่าโบนัสเนี่ยจะมีจำนวนเงินอยู่เท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเราแทนค่าโบนัสด้วยเครื่องตัวภาษาอังกฤษตัว B ไว้ก่อนนะครับเท่าเท่ากับว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ลบ B นะครับและคูณด้วยอัตราโบนัส ซึ่งอัตราโบนัสโจทย์ให้มาเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มาคูณกับ ยี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราทำอย่างไรต่อนะครับ จะมีขั้นตอนในการทำแบบนี้ครับนักเรียนนะครับ เราจะนะครับเอา ยี่สิบ ไปหาร หนึ่งร้อย ก่อนนะครับ ยี่สิบ หาร หนึ่งร้อย นะครับ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ เอา ยี่สิบ หาร หนึ่งร้อย จะได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ พอเราได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอา ศูนย์จุดสองศูนย์ ตัวนี้ไปคูณกับ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ไปคูณกับ เจ็ดแสนห้าหมื่น เราจะได้ผลลัพธ์ออกมาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ทีนี้อาจารย์กำหนดให้ b เนี่ย b เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับให้นักเรียนจำไว้เสมอนะโบนัสถ้าเป็นตัวอักษรย่อตัว b เนี่ยให้มีค่าเท่ากับหนึ่งเราจะเอา ยี่สิบ นะครับไปคูณ b นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งคูณอะไรก็จะได้เท่ากับตัวเดิมถูกต้องไหมครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ คูณหนึ่งก็จะได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ เอา b ลงมาด้วยนะครับเพราะเราจะหาโบนัสถูกต้องไหมครับเราเอา b ลงมาด้วยเพราะนั้นจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ b นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ b นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับมันยังหาค่าไม่ได้ครับนักเรียนทำอย่างไรล่ะนะครับเราหาค่าไม่ได้เราแทนค่าสูตรแบบนี้ครับโดยการย้ายข้างนะครับ b นะครับอาจารย์บอกแล้วให้มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับให้ b มีค่าเท่ากับหนึ่งและย้าย ศูนย์จุดสองศูนย์ b มานะครับฝั่งซ้ายมือนะครับทีนี้นะครับหลักของการย้ายข้างครับเราจะต้องมีการเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับเดิมทีนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ b เนี่ยข้างหน้า ศูนย์จุดสองศูนย์ b เนี่ยมีค่าเป็นลบถูกต้องไหมครับเมื่อย้ายข้างมานะครับให้เขาเป็นบวกนะครับย้ายข้างมาให้เขาเป็นบวกเท่ากับว่าหนึ่งบวก ศูนย์จุดสองศูนย์ b นะครับหนึ่งบวก ศูนย์จุดสองศูนย์ b นะครับก็จะมีค่าลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็ดึง หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับมาข้างล่างนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เราจะยังไม่ย้ายข้างนะครับดึงลงมานะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับเรายังหาค่าไม่ได้ครับเราต้องทำขั้นตอนต่อไปต่อนะครับเราต้องทำขั้นตอนต่อไปต่อนะครับโดยการดึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ลงมาด้านล่างนะครับอีกหนึ่งบรรทัดเสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งบวก ศูนย์จุดสองศูนย์ b เนี่ยมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่มันจะได้ หนึ่งจุดสองศูนย์ ถูกต้องไหมครับจะได้ หนึ่งจุดสองศูนย์ เสร็จเรียบร้อยเราย้ายข้างเขามาครับย้ายข้างกลับมาแต่หลักในการย้ายข้างนั้นนะครับเมื่อย้ายกลับมาแล้วให้เรานำมาหารนะครับให้เรานำมาหาร นะครับให้มาให้เรานำมาหารเพราะฉะนั้นเอา หนึ่งแสนห้าหมื่น ไปหาร หนึ่งจุดสองศูนย์ เราจะได้จำนวนตัวเลขเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นั่นหมายความว่าเราจะได้คำตอบโบนัสเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับพอเราได้โบนัสเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็จะมาคำนวณอะไรครับเราก็จะนำมาคำนวณภาษีเงินได้นะครับซึ่งภาษีเงินได้สูตรมีอยู่ว่านะครับสูตรมีอยู่ว่ากำไรสุทธิลบโบนัสคูณด้วยอัตราภาษีนะครับทีนี้นะครับเราแทนค่าครับกำไรสุทธิเราทราบอยู่แล้วนะครับจากโจทย์โจทย์ให้มา เจ็ดแสนห้าหมื่น ถูกต้องไหมครับทีนี้นะครับให้เรานำไปลบกับโบนัสครับซึ่งโบนัสเนี่ยนะครับเราคำนวณได้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ด้านบนนะครับเราก็นำมาหักออกจากกำไรสุทธิได้เท่าไหร่ไปคูณอัตราภาษีครับซึ่งอัตราภาษีโจทย์กำหนดมาให้แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มาคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าภาษีเงินได้ในข้อนี้ครับวิธีนี้ครับเราจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองครับ อันนี้คือวิธีการคำนวณโบนัสนะครับในวิธีที่สองก็คือจากกำไรสุทธิหลังหักโบนัสแต่ก่อนหักภาษีนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูวิธีที่สามกันบ้างนะครับวิธีที่สามจะมีเยอะนิดนึงนะครับซึ่งวิธีที่สามนะครับจากโจทย์เดิมเนาะนะครับก็คือมีกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับอัตราโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เรามาดูสูตรครับสูตรโบนัสนะครับจะเท่ากับกำไรสุทธิลบภาษีเงินได้คูณด้วยอัตราโบนัสส่วนอัตราภาษีเงินได้นะครับสูตรมีอยู่ว่ากำไรสุทธิลบโบนัสคูณด้วยอัตราภาษีนะครับทีนี้เรามาแทนค่าจากสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองกันนะครับเราจะแทนค่าได้ดังนี้ครับเรามาดูโบนัสก่อนโบนัสจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับกำไรสุทธินะครับโจทย์ให้มา เจ็ดแสนห้าหมื่น เราใส่ไปนะครับ ภาษีเงินได้นะครับเรายังไม่รู้คำตอบครับเรายังไม่รู้ตัวเลขครับว่าภาษีเงินได้ได้เท่าไหร่ให้เราแทนค่าด้วยตัว t ครับเพราะภาษีเราแทนค่าด้วยตัว t นะครับก็คือ tax ใช่ไหมครับเอาไปคูณกับอัตราโบนัสซึ่งอัตราโบนัสโจทย์ให้มาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนักเรียนก็เอามาคูณ ยี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับต่อมาเรามาแทนค่า t ครับค่า t นะครับก็คือภาษีนั่นเองนะครับเราก็แทนค่าไปนะครับกำไรสุทธินะครับโจทย์ให้มา เจ็ดแสนห้าหมื่น ใส่ไปเอามาลบโบนัสครับซึ่งโบนัสนะครับเรายังไม่ทราบตัวเลขว่าโบนัสจำนวนเท่าไหร่เพราะเราต้องคำนวณหาก่อน นะครับเราก็จะมาแทนค่าด้วยตัว b นะครับเสร็จเรียบร้อยเอาไปคูณด้วยอัตราภาษีซึ่งอัตราภาษีโจทย์ให้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มาคูณ สามสิบหารหนึ่งร้อยนะครับพอเราแทนค่าได้แล้วครับเราก็จะมาแทนค่าสมการครับนะครับ ทีนี้เรามาแทนค่าสมการเราจะหาสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับเราจะหาสูตรที่หนึ่งก่อนก็คือตัว b นะครับเราจะหาสูตร b ก่อนถูกต้องไหมครับอ่าเราแทนค่าสูตรนี้ลงมานะครับแทนค่าสูตรนี้ลงมานะครับเราจะเอา เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับใส่วงเล็บไว้นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ไปลบกับ t นะครับซึ่ง t ตัวเนี้ยนะครับเราจะเอามาจากไหนล่ะ นักเรียนเห็นค่า t ตรงนี้ไหมครับเราจะมาแทนค่าสูตรของ t อีกทีนึงนะครับเราจะมาแทนค่าสูตรของ t อีกทีนึงนะครับโดยการนำสูตรเนี้ยลงมานะครับโดยการนำสูตรเนี้ยลงมานะครับเพราะอันเนี้ยมันคือสูตรของ t ถูกต้องไหมครับอ่าทีนี้วิธีการทำเราก็จะดึงอะไรลงมาอีกนะครับแทนค่าสูตรไปแล้วนะครับนำ เจ็ดแสนห้าหมื่น ลงมาใส่นะครับลบด้วย b นะครับลงมาใส่นะครับทั้งประโยคเลยนะครับมาคูณ ศูนย์จุดสามศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์ ตรงนี้มาจากไหนนะครับมันมาจากตรงนี้ครับสามสิบหารหนึ่งร้อยนะครับมาจาก สามสิบหารหนึ่งร้อย มันจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับจะได้ ศูนย์จุดสามศูนย์ โอเคเนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับปิดวงเล็บนะครับแล้วคูณด้วย ศูนย์จุดสองศูนย์ ซึ่ง ศูนย์จุดสองศูนย์ ตรงนี้มาจากไหนอีกนะครับมาจากไหนอีกมันมาจากสูตรข้างบนของโบนัสเห็นไหมครับเอา ยี่สิบ ไปหารหนึ่งร้อยนะครับจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมา อ่านะครับมาบวกลบคูณหารกันแล้วนะครับตามสูตรเลยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูประโยคล่างนะครับเรามาดูประโยคล่าง นะครับนักเรียนดึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ลงมาก่อนอ่าดึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ลงมาก่อนเพราะว่าเราจะทำในวงเล็บข้างในก่อนนะครับซึ่งวงเล็บข้างในจะเท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ลบ b นะครับคูณด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์ ถูกต้องไหมครับอ่าทีนี้วิธีการทำทำอย่างไรล่ะนะครับทำอย่างไรล่ะนะครับให้นักเรียนดูตรงนี้ครับ นะครับเราจะนำ ศูนย์จุดสามศูนย์ ไปคูณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ครับจะได้เท่ากับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับนำ ศูนย์จุดสามศูนย์ ไปคูณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เราจะทำในวงเล็บข้างในก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทีนี้เหลือ b ครับ b ทำไงนะครับอาจารย์บอกแล้วว่า b มีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอถูกต้องไหมครับเราก็จะเอา ศูนย์จุดสามศูนย์ ไปคูณ b นะครับเราก็จะได้ ศูนย์จุดสามศูนย์ b นะครับดึง b ลงมาด้วยนะครับดึง b ลงมาด้วยเอา ศูนย์จุดสามศูนย์ คูณ b เนาะแล้วก็ดึงลงมานะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ดึงคูณจุดสองศูนย์ลงมาเหมือนเดิมยังไม่ต้องทำอะไรนะครับเราจะทำแค่วงเล็บข้างในก่อนนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำอย่างไรต่อครับนักเรียนนะครับทำอย่างไรต่อนะครับเราจะเอานะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ที่อยู่ตรงนี้นะครับไปคูณทุกตัวเลยนะครับไปคูณอะไรบ้างล่ะนะครับเอา ศูนย์ จุดสองศูนย์ ไปคูณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาตรงนี้ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมาจาก ศูนย์จุดสองศูนย์ ย้ำอีกรอบนะไปคูณ เจ็ดแสนห้าหมื่น จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เอา ศูนย์จุดสองศูนย์ ไปคูณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ก็จะได้เท่ากับ สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับนักเรียนดึงเครื่องหมายลงมาตามปกตินะครับนะครับเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลบ สี่หมื่นห้าหมื่น บวก บวกอะไรนะครับเอา ศูนย์จุดสองศูนย์ ไปคูณ ศูนย์จุดสามศูนย์ เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หก B นะครับดึง B ลงมาด้วยนะครับก็จะได้คำตอบลักษณะแบบนี้โดยการเอา ศูนย์จุดสอง เนี่ยไปคูณทั้งสามตัวนี้นะครับดึงเครื่องหมายบวกลบลงมาตามปกติก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรายังหาคำตอบไม่ได้เลยนะครับว่า B ได้เท่ากับเท่าไหร่เราจะต้องทำการย้ายข้างเขาก่อนนะครับย้ายข้างเขาก่อนนะครับอาจารย์บอกเสมอว่า B นะครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกต้องไหมนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งเอาไปลบอะไรนะครับให้นักเรียนย้ายข้างตัวนี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์หก B นะครับย้ายเข้ามานะครับย้ายเข้ามาฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ B ทีนี้หลักในการย้ายข้างครับนักเรียนนะครับข้างหน้า ศูนย์จุดศูนย์หก B มีค่าเท่ากับบวกนะครับมีค่าเป็นบวกนะครับเพราะนั้นย้ายกลับมาเนี่ยก็จะเป็นลบเท่ากับว่าหนึ่งลบ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ B นะครับจะเท่ากับนักเรียนดึงตัวนี้ลงมาครับ ให้นักเรียนเอา หนึ่งแสนห้าหมื่น ไปลบกับ สี่แสนห้าหมื่น ก่อนนะครับผลลัพธ์ที่ได้ดึงลงมาครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับสรุปง่ายๆคือเอา ศูนย์จุดศูนย์หก ย้ายข้างไปเหลือสองตัว แสนห้าหมื่น ลบกับ สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับก็จะได้ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเรายังหาคำตอบได้ไหมยังหาคำตอบยังไม่ได้เราต้องทำไปเรื่อยย้ายข้างไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะดึง B ลงมาอ่า B ไว้ที่เดิมนะครับเอา B มาไว้ที่เดิมตรงนี้นะครับแต่เราจะย้ายอะไรลงมาล่ะนะครับก่อนก่อนก่อนที่จะย้ายเนาะเราต้องเอาไปลบกันก่อนหนึ่งลบ ศูนย์จุดศูนย์หก มันจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับจะได้ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะที่เราเอามาลบกันตรงนี้นะครับเราก็ย้ายมานะครับย้ายมาเป็นตัวหารนะครับย้ายกลับมานะครับแต่ว่าเราต้องเอามาหารนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับเอาอะไรมาทำอะไรกันนะครับเราจะเอา หนึ่งแสนห้าหมื่น ลงมานะครับหารด้วย ศูนย์จุดเก้าสี่ ซึ่ง ศูนย์จุดเก้าสี่ เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับที่เราเอาหนึ่งไปลบ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับเสร็จเรียบร้อยหารกันได้เท่าไหร่ก็คือได้เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสองจุดหนึ่งสาม ครับอันนี้ก็เราก็จะได้ทราบโบนัสแล้วว่าโบนัสได้เท่ากับเท่านี้นะครับพอเราทราบโบนัสแล้วครับนักเรียนเราก็จะทราบภาษีด้วยนะครับโดยการคำนวณภาษีมีสูตรอยู่ว่ากำไรสุทธิลบโบนัสคูณด้วยอัตราภาษีแทนค่าสูตรครับเราทราบอยู่แล้วว่ากำไรสุทธิได้เท่ากับเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับก็คือ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทตามที่โจทย์กำหนดให้มาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะนำโบนัสที่เราคำนวณได้เมื่อสักครู่นี้มาหักกับกำไรสุทธิออกนะครับจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสองจุดหนึ่งสาม นะครับได้เท่าไหร่เอาไปคูณกับอัตราภาษีเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่โจทย์ให้มานะครับปรากฏว่าคำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดสามหก สรุปวิธีที่สามนะครับโบนัสของเราได้เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสองบาทสิบสามสตางค์นะครับส่วนภาษีเงินได้เราคำนวณได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทสามสิบหกสตางค์นั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูการคำนวณโบนัสวิธีสุดท้ายนะครับก็คือวิธีที่สี่ครับ วิธีที่สี่ก็คือการคิดโบนัสเป็นอัตราร้อยละจากกำไรสุทธิหลังหักโบนัสและภาษีนะครับซึ่งสูตรนะครับมีอยู่ว่าโบนัสจะเท่ากับกำไรสุทธิลบโบนัสลบภาษีคูณด้วยอัตราโบนัสสูตรที่สองครับภาษีเงินได้จะเท่ากับกำไรสุทธิลบโบนัสคูณด้วยอัตราภาษีนะครับเรามาแทนค่าสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองกันครับว่าแทนค่าออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์อย่างไรบ้างนะครับให้โบนัสเนี่ยมี แทนค่าด้วยตัว B นะครับจะเท่ากับ นะครับกำไรสุทธินะครับก็คือ เจ็ดแสนห้าหมื่น ลบโบนัสลบภาษีก็คือลบ B แล้วก็ลบ T นะครับแทนค่าตัวภาษาอังกฤษลงไปก่อนเพราะเรายังไม่ทราบตัวเลขนะครับเราก็เอาไปคูณอัตราโบนัสซึ่งโบนัสเนี่ยโจทย์ให้มาเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปคูณ ยี่สิบหารหนึ่งร้อยนะครับต่อมาภาษีจะแทนค่าด้วยตัว T นะครับก็คือกำไรสุทธิเหมือนเดิม เจ็ดแสนห้าหมื่น ไปลบโบนัสโบนัสก็คือตัว B เนาะยังไม่ทราบตัวเลขเราใส่ตัวย่อของภาษาอังกฤษลงไปก่อน นะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะไปคูณกับอัตราภาษีนะครับซึ่งโจทย์ให้มาเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเราแทนค่าสูตรได้แล้วเราก็มาแทนค่าสมการครับ นะครับซึ่งแทนค่าสมการนะครับเราจะทำโบนัสก่อนนะครับซึ่งโบนัสนะครับเราแทนค่าสูตรนี้เลยนะครับสูตรนี้เลยนะครับเราก็จะเอา เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับลบอะไรลบ b นะครับลบ b นะครับทีนี้ลบ b ยังไม่พอมาลบ t ซึ่ง t เราจะเอามาจากไหนล่ะนะครับเราก็จะเอาของค่า t เนี่ยมาแทนค่าสูตรนะครับเอาสูตรของเนี้ยนะครับสูตรของ t เนี่ยนะครับ มาแทนค่า มาแทนค่าของ t โอเคนะครับอ่าทีนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เจ็ดแสนห้าหมื่น ลบ b คูณด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์ ซึ่ง ศูนย์จุดสามศูนย์ มาจาก สามสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย เราจะได้ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็ปิดวงเล็บนะปิดวงเล็บใหญ่เนาะนะครับแล้วก็คูณด้วย ยี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับเราแทนค่าสูตรสมการไปแล้วนะครับต่อมาผลลัพธ์ที่ได้ทำอย่างไรต่อนะครับเราก็จะนะครับเราก็จะเอามาคูณกันนะครับเอาอะไรมาคูณล่ะให้เราทำวงเล็บที่อยู่ข้างในก่อนนะครับเหมือนกับสูตรที่สามเลยนะครับเอา ศูนย์จุดสามศูนย์ มาคูณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับเราก็จะได้เท่ากับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับจะได้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับเอา ศูนย์จุดสามศูนย์ ไปคูณ b นะครับไปคูณ b นะครับเราก็จะได้ ศูนย์จุดสามศูนย์ b นะครับเดิมทีเนี่ยข้างหน้า b เนี่ยเป็นลบใช่ไหมครับพอเราคูณออกมาแล้วนะครับก็จะกลายเป็นบวกนะครับก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกเนาะส่วนอื่นๆนะครับนักเรียนดึงลงมาได้เลยเพราะว่าเรายังไม่ได้นำไปคำนวณเนาะนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ลบ b เนี่ยดึงลงมานะครับแล้วก็ดึง ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยลงมาตามปกติเพราะว่าเราคำนวณแค่ ในวงเล็บในก่อนนะครับเรายังไม่คำนวณของวงเล็บนอกนะครับทีนี้เรามาดูครับพอเราได้ผลลัพธ์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บส่วนที่เหลือทำยังไงต่ออ่านะครับส่วนที่เหลือทำยังไงต่อ นักเรียนดูวิธีการคำนวณนะครับเราจะเอา ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยไปคูณข้างหน้าทุกตัวเลยนะครับไปคูณอะไรบ้างไปคูณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เราก็จะได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเอา ศูนย์จุดสองศูนย์ ไปคูณ b นะครับก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ b เอา ศูนย์จุดสองศูนย์ ไปคูณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน เราก็จะได้ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเอา ศูนย์จุดสองศูนย์ ไปคูณ ศูนย์จุดสามศูนย์ b นะครับเราก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หก b นะครับพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรายังหาค่าต่อไม่ได้นะครับเราต้องทำการย้ายข้างนะครับวิธีการย้ายข้างนะครับเราจะย้ายข้างสองตัวครับมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยอาจารย์บอกเสมอว่า b ให้มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับให้มีค่าเท่ากับหนึ่งเราย้าย ศูนย์จุดสองศูนย์ b มาก่อน ศูนย์จุดสองศูนย์ b ย้ายมานะครับก่อนที่จะย้ายไปดูเครื่องหมายครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ b ข้างหน้ามีเครื่องหมายเป็นลบนะครับพอย้ายข้างมาก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก นะครับเสร็จเรียบร้อยก็ย้ายอะไรมาอีกย้าย ศูนย์จุดศูนย์หก b นะครับมานะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก บี นะครับข้างหน้านะครับมีเครื่องหมายเป็นบวกใช่ไหมครับพอย้ายข้างมาก็จะเป็นเครื่องหมายลบนะครับโอเคเนาะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับก็จะเหลือตัวเลขอยู่สองตัวเหลือตัวไหนบ้างล่ะนะครับก็จะเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับกับ สี่หมื่นห้าหมื่น ถูกต้องไหมครับเราก็จะเอาดึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ลงมานะครับลบกับ สี่หมื่นห้าหมื่น ดึงลงมานะครับก็จะเหลือสองตัวนี้นะครับเพราะเราย้ายข้างไปสองอันแล้วนะครับก็จะเหลือสองตัวนะครับที่เหลืออยู่นะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับแต่ดึงลงมาเพื่อที่จะนำมาลบกันนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรามาทำเรามาคำนวณก่อนนะครับเอาหนึ่งนะครับไปบวก ศูนย์จุดสองศูนย์ ได้เท่าไหร่เอาไปลบ ศูนย์จุดศูนย์หก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ บี ครับ นะครับด้านขวามือครับจะเท่ากับเอา หนึ่งแสนห้าหมื่น ไปลบกับ สี่หมื่นห้าหมื่น ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วย้ายข้างกลับมานะครับพอย้ายข้างกลับมาปุ๊บเอามาเป็นตัวหารทันทีเลยนะครับเอามาเป็นตัวหารทันทีเลยนะแต่ b ยังอยู่ที่เดิมนะครับเราให้ b อยู่ที่เดิมเราจะไม่ย้าย b กลับมานะนะครับเราจะไม่ย้าย b กลับมาย้ายเฉพาะตัวเลขนะครับเพราะนั้นเอา หนึ่งแสนห้าหมื่น มาหารกับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับคำตอบก็คือ เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้า บาท ยี่สิบหก สตางค์นะครับก็จะเป็นในส่วนของโบนัสนะครับพอเราคำนวณโบนัสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาคำนวณอะไรครับมาคำนวณภาษีเงินได้นะครับซึ่งภาษีเงินได้สูตรมีอยู่ว่ากำไรสุทธิลบโบนัสคูณด้วยอัตราภาษีนะครับซึ่ง เราแทนค่าสูตรครับกำไรสุทธิก็จะได้ได้เท่ากับเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับได้เท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ได้เท่าไหร่เอาไปลบกับ จำนวนโบนัสที่เราคำนวณได้นะครับแทนค่าสูตรลงไปก็คือ เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้า บาท ยี่สิบหก สตางค์นะครับได้เท่าไหร่เอาไปคูณกับอัตราภาษีตามที่โจทย์กำหนดมาให้ด้านบนนะครับก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผลปรากฏว่าภาษีนะครับในวิธีที่สี่นี้จะได้คำตอบอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบแปด บาท สี่สิบสอง สตางค์นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการคำนวณโบนัสและภาษีทั้งสี่วิธีนะครับ นะก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับเราสามารถแทนค่าสูตรได้เนาะนะครับ โอเคครับนะครับสำหรับนะครับการสอนนะครับในการคำนวณเรื่องของโบนัสและภาษีนะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะครับก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ